แป๊บนึงเดี๋ยวมา น้องเนี่ยคะมาทำอะไรเนี่ย อ่ะ มาอ่านหนังสือเหรอเย็นนี้ว่างไหมไปเดินเล่นที่สยามกัน
ไม่ดีกว่าค่ะ พี่กีตาร์อย่ามายุ่งกับหนูเลย เดี๋ยวพวกรถมินก็เข้าใจผิดอีก
แล้วเขาจะเข้าใจผิดอะไรล่ะคะเราแค่ไปเดินเล่นกันเองนะไม่ได้ทำอะไรกันสักหน่อยนะคะนะ นะ
ไม่ละกันค่ะ
ลองหัดเงยหน้าขึ้นมามองความจริงบ้างก็ดีนะ ทำเป็นแอป วันๆเล่นแต่โทรศัพท์กับอ่านหนังสือไม่อะไรกับใคร ที่จริงแล้วชอบแย่งแฟนคนอื่นคิดว่าสวยมากเหรอสวยมากนักก็ไปหาแฟนเป็นของตัวเองไหม หรือว่า นอกจากสวยแล้วก็ไม่มีอะไรเลยถึงได้ไม่มีใครเอา
เธอไปคุยกับแฟนเธอเองเถอะ
เลิกทำตัวแบบนี้สักทีได้ปะไม่ตอบโต้ไม่อะไรเลยชอบอะดิได้รับบทเป็นนางเอกดูน่าสงสารน่าค้นหา เอาดีๆไม่คิดบ้างเหรอถ้าตัวเองดีจริงป่านนี้ก็คงมีเพื่อนไปแล้ว
พูดเสียงดังทำไมอ่ะ คุยกันดีๆก็ได้ป่ะ
ก็ไม่เข้าใจอ่ะว่าเป็นอะไรนักหนาบอกให้เลิกยุ่งกับพี่กีตาร์กี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ยังเห็นอยู่ด้วยกันอยู่เรื่อยพอฉันมาตามจิกตามด่าก็ทำเป็นเฉยจะบ้าตายอยู่แล้ว เป็นคนยังไงก็แสดงออกดีวะเลิกแอปเลิกตอแหลได้แล้ว
อืม เราคงเป็นคนแบบที่เธอพูดนั่นแหละ เราเข้าห้องได้ยัง โอ๊ย
เชี่ยมึง ตรงนั้นผู้หญิงตบกันเหรอวะ
ถ้าคราวนี้เธอยังมายุ่งกับพี่กีตาร์อีกไม่งั้นไม่เละแค่หนังสือแน่
ชัดเลย ว่านะ เบียนตบกันแย่งทอม มาชอบกูกันให้หมดก็จบแล้ว ชายแท้ที่จริงใจ
โหทุย แม่งถ้าให้ชอบมึงนะชอบหมาดีกว่า
มึงเนี่ยนะไม่รู้ถึงความหล่อของกูซะแล้ว
หลอกตัวเองซ้ำๆว่าความรักคือดอกไม้ ที่สวยงามทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนโง่ งม อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอนที่หลอกว่ารักแท้ในละครคืน